สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องเฮียหมูนะครับ กับการกลับมารีวิวในส่วนของ Figure ที่จะเป็นในส่วนของตัวละคร Tifa Lockhart ในภาคของ Final Fantasy VII Remake ตรงนี้ กับในงานของค่าย Square Enix นะครับ ที่จะเป็นในส่วนของ Figure ตั้งโชว์ ไม่ได้มีจุดขยับอะไรตรงนี้ ซึ่งเมื่อเปิดกล่องออกมานะครับ ของก็จะอยู่ใน double pack โดยที่ในชุดนี้นะครับก็จะมีในส่วนของฐาน แล้วก็ในส่วนของตัว figure เองนะครับ ซึ่งจะไม่ได้มี part ในการเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไรมากมายนะครับ จะมีอยู่แค่ 2 ชิ้นหลักๆ ตรงนี้ แล้วก็คู่มือ โดยที่ในส่วนของฐานนะครับ ก็จะเป็นฐานพลาสติกสีดำนะครับ โดยที่จะมีในส่วนของเดือยเหล็ก เพื่อความแข็งแรงในการเสียบตั้งกับตัว figure ซึ่งก็ค่อนข้างแอบเสียดายนิดนึงนะครับ ที่คิดว่าฐานมันน่าจะมีลงสกรีนอะไรสักนิดนึงนะครับ แต่กลับมาเป็นสีดำแบบเรียบๆตรงนี้ก็เสียดายนิดนึง เมื่อนำ figure นะครับไปติดไว้กับในส่วนของฐานแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของทีฟาในชุดของชุดเดรส ซึ่งในตัวนี้นะครับก็จะมีความสูงในประมาณ 25 เซนติเมตร ซึ่งจะค่อนข้างสูงกว่าในส่วนของ Tifa Lockhart กับงานทีฟาที่เป็น action figure ที่ได้รีวิวไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ที่จะเป็นในชุดแบบต่อสู้นะครับ ก็จะสูงกว่าประมาณแค่ 1 เซนหรือ 2 เซนติเมตรแค่นั้นเองนะครับ มาดูกันในส่วนของใบหน้าเลยนะครับผมก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะปั้นรูปทรงของใบหน้าออกมาได้สวยนะครับกับงานตัวนี้ อย่างที่ผมชอบเนี่ยในการปั้นของในส่วนของทรงของจมูกเนี่ยก็ออกมาได้สวย ในส่วนของ decal นะครับ decal ที่ตาหรือคิ้วตรงนี้ ก็ดูไกลๆก็สวยดีอยู่นะครับผม ในส่วนของริมฝีปากนะครับ สีอาจจะดูซีดกว่าในส่วนของภาพโปรโมทนะครับ แต่ทั้งหมดนี้นะครับในส่วนของรูปทรงเนี่ยก็ค่อนข้างออกมาที่ดูดี โดยเฉพาะในการหันมาทางด้านข้างนะครับ ก็ยังถือว่ายังได้ทรงหน้าที่สวย แล้วก็ในส่วนของต่างหูนะครับ ก็จะเป็นต่างหูสีทอง ในส่วนของเส้นผมนะครับ บริเวณตรงนี้ก็ทำออกมาเป็นเส้นเล็กๆทีๆซึ่งก็ทำให้ในส่วนของรอยประกบตรงเส้นผมเนี่ยก็ดูเนียนไปด้วยนะครับ เส้นสายของเส้นผมเนี่ยก็ทำออกมาได้สวย มาดูกันในส่วนของชุดนะครับ ก็จะเป็นชุดเดรส โดยที่มาดูกันในส่วนของด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าในการทำรอยในส่วนของรอยพับของผ้า หรือว่าในส่วนของรอยย่นรอยยับของผ้าเนี่ยก็ทำออกมาได้สมจริงนะครับ มีความละเอียดดีอยู่ ในการลงสีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้มแล้วก็สะอาดไม่มีการเลอะเทอะนะครับ แล้วก็ในส่วนของลูกไม้ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้สวยนะครับ ลงสีออกมาไม่มีเลอะ ในการปั้นรูปนะครับอนาโตมีต่างๆเนี่ยก็ถือว่าออกมาได้สมจริงนะครับ ในส่วนของรูปทรงต่างๆเนี่ยออกมาได้ดูสวยเลย แล้วก็ในส่วนของชุดครึ่งล่างนะครับก็จะมีในส่วนของสายนะครับที่จะมีลวดลายตรงนี้ออกมาก็จะเป็นลวดลายที่ใส่เข้ามานะครับผมไม่ได้เป็นลวดลายที่หล่อขึ้นมาแล้วทาสีนะครับก็จะเป็นอีก part อีกชิ้นหนึ่งที่ติดเข้าไป โดยที่ในส่วนของรอยจีบของกระโปรงนะครับก็ทำออกมาได้ดูพลิ้วดูสวยสมจริงดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝ่ามือนะครับก็จะมีการลงสีเป็นสีขาวที่เล็บตรงนี้ ในตรงเรียวขาที่ปั้นออกมาได้ยาวนะครับในส่วนของรอยของหัวเข่าตรงนี้ก็ค่อนข้างทำออกมาได้สมจริง แล้วก็ในส่วนของรองเท้านะครับก็จะเป็นรองเท้าส้นสูงตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีเดียวกับสีของชุดก็จะมีสายรัดข้อเท้านะครับแล้วก็ตัวรองเท้าเองก็จะมีการลงสีวาดลวดลายตรงนี้ก็ค่อนข้างมีความสะอาดมีความคมดีนะครับในการลงสี ทั้งหมดนี้นะครับก็คือ figure Tifa Lockhart ในส่วนของชุดเดรสก็ค่อนข้างที่เรียบง่ายนะครับเน้นความสะอาดของการลงสีต่างๆเน้นสีที่มีความสวยนะครับมีความเข้มแล้วก็ในการปั้น anatomy ต่างๆหรือว่าในการปั้นรูปทรงใบหน้าต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้สวยงามซึ่งในส่วนของเวอร์ชันชุดเดรสตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ Action Figure ด้วยนะครับแต่ว่าคิดว่าในส่วนของข้อต่อต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างดูตลกนะครับในส่วนของผิวหนังเนี่ยผมเลยเลือกในส่วนของ figure ดีกว่านะครับที่จะดูสมจริงมากกว่าดูเนียนตามากกว่าในส่วนของการทำเป็นข้อต่อเพื่อจุดขยับโดยเฉพาะในส่วนของรูปใบหน้านะครับก็ถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์กว่าในส่วนของงาน Action Figure Play Art ใครก่อนหน้านี้ซึ่งสามารถย้อนกลับไปดูรีวิวได้นะครับที่จะขึ้นให้ในท้ายคลิป ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปจนถึงตอนนี้ถ้าชอบในการรีวิวสไตล์แบบนี้นะครับก็สามารถกดติดตามช่องเฮียหมูต่อไปได้นะครับและสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับโชคดีปลอดภัยทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีครับ